เฮ็ดคลิป Reels อยู่ในเฟซบุ๊คโปรไฟล์ หรือเฮ็ดอยู่ในเพจดี ต่อ EP 2 ครับ ส่วนข้อเสียของเฟซบุ๊คโปรไฟล์ก็มีคือกันนะครับ ข้อเสียที่ 2 ก็คือว่าเฟซบุ๊คเฮาเล่นมาหลายปีแล้ว เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาเฮ็ดผิดกฎมาตรฐานชุมชนของเฟซบุ๊คหรือเปล่า แล้วบัดนี้คันเฮาไปเช็คเบิ่ง เฮาก็สิกลับไปลบบ่ไหวนะครับ ข้อเสียที่ 3 คือว่าเฟซบุ๊คโปรไฟล์ของเฮาบ่สามารถโปรโมทโพสต์ได้นะครับ แล้วก็สิเฮ็ดให้เฮาเข้าถึงกลุ่มบุคคลใหม่ๆ ได้ยากนะครับ บัดนี้เฮาก็มาเบิ่งข้อดีของเฟซบุ๊คเพจนะครับ ข้อดีที่ 1 ก็คือว่าเพจที่เฮาเฮ็ดเป็นเพจที่สร้างขึ้นมาใหม่ ประวัติขาวสะอาด บ่มีการทำผิดกฎมาตรฐานของชุมชนนะครับ 2 สามารถโปรโมทโพสต์ได้ เฮ็ดให้เฮาเข้าถึงคนใหม่ๆ ได้เรื่อยๆ นะครับ 3 บ่ต้องอายที่จะเฮ็ดคลิปครับ เพราะว่าคนรอบข้างบ่ทันฮู้เด้ครับว่าเฮาเฮ็ดคลิปออกมา ส่วนข้อเสียก็มีนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือว่า เป็นเพจที่เฮาสร้างขึ้นมาใหม่ บ่ทันได้มีผู้ติดตาม แต่จะมีผู้ติดตามจริงๆ ในอนาคตที่สนใจเฮาอีหลีนะครับ 2 เฮาอาจจะต้องเสียเงินโปรโมทโพสต์ในช่วงแรกๆ นะครับ เพื่อเฮ็ดให้คนเข้าถึงเฮา ฟังข้อดีข้อเสียแล้วพี่น้องก็พิจารณาลองเบิ่งนะครับ ว่าสิเฮ็ดในโปรไฟล์เฟซบุ๊คหรือว่าสิเปิดเพจใหม่ ส่วนคลิปนี้อุ้มขาเลาะก็สิขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าอุ้มขาเลาะสิมาเว้าหยังสู่ฟังอีก ติดตามรับชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ